เรียนไปถึงปีสองเข้าปีสามเริ่มรู้สึกว่าเราเก่งในห้องในห้องเนี่ยเก่งมากทำนู่นก็เก่งทำนี่ก็เก่งเก่งมากจนรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรท้าทายเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นลองออกเลยดีกว่า เบื่อและเก่ง ออกออกมาแล้วก็พบว่า ชีวิตจริงยากกว่าในห้องเรียนเยอะเราคิดว่าพอร์ตเราดีผลงานเราดีงานออกแบบเราดีส่งไปจะมีคนเรียกโดยง่ายความจริงเราไม่ใช่ทุกคนถามหาสิ่งเดียวกันคือมีวุฒิปริญญาหรือเปล่าเรียนจบหรือยัง คำถามถัดมาเมื่อเราบอกว่าเราเรียนไม่จบแต่เรามีพอร์ตคือเรียนไม่จบแล้วจะทำงานได้หรอ ต้องสัมภาษณ์เป็นสิบกว่าจะได้งานสักหนึ่งที่ที่เขาตอบตกลงเราผมเลยรู้สึกว่าลำบากมากกับการที่เรียนไม่จบในประเทศนี้และต้องหางานดีๆทำเหมือนคนอื่นให้ได้ครับ ครับสวัสดีครับผมหนุ่ยณัฐพล ม่วงธรรมเจ้าของเพจการตลาดวันละตอน
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมหนุ่ย การตลาดวันละตอน
ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาในเรื่องการใช้ Data Driven Marketing ให้กับองค์กรต่างๆอยู่บ้างในเวลานี้ครับ เด็กๆก็เป็นเด็กติดเกมเนาะเป็นเป็นเด็กติดเกมติดการ์ตูนไม่ค่อยได้สนใจเรียนเท่าไหร่ขึ้นมัธยมก็ไม่ค่อยเรียนหนังสือโดดเรียนไปร้านเกมเข้ามหาลัยก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างสุดท้ายก็ drop เรียนในที่สุดจนถึงจุดหนึ่งมันเป็นจุดที่เราค้นพบว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ได้ สมัยประถมมัธยมต้นเกรดดีก็คือสามกว่าๆสมัยก่อนเคยเคยเป็นเด็กเรียนเก่งแล้วก็รู้สึก เออไม่รู้สึกอยู่ดีก็ไม่อยากเรียนเองมีปัจจัยแวดล้อมเยอะ มีเกมมีการ์ตูนเริ่มสนใจอย่างอื่นเริ่มเป็นวัยรุ่น นั่นแหละครับ คือตอนที่ drop เนี่ยผมเรียนอยู่ปีสามเนาะเรียนอยู่มหาลัยหนึ่งนะครับสาขาดิจิตอลมีเดียสาขาใหม่ล่าสุดเลยเปิดเปิดเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็เรียนไปถึงปีสองเข้าปีสาม เริ่มรู้สึกว่าเราเก่งในห้องในห้องเนี่ยเก่งมากทำนู่นก็เก่งทำนี่ก็เก่งทำ Photoshop ก็เก่งทำ Illustrator ก็เก่งออกแบบก็เก่งทำเว็บก็เก่งเก่งมากจนรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรท้าทายเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นลองออกเลยดีกว่า เบื่อและ เบื่อและเก่ง ออกออกมาแล้วก็พบว่า ชีวิตจริงยากกว่าในห้องเรียนเยอะเราคิดว่าพอร์ตเราดีผลงานเราดีงานออกแบบเราดีส่งไปจะมีคนเรียกโดยง่ายความจริงเราไม่ใช่ทุกคนถามหาสิ่งเดียวกันคือมีวุฒิปริญญาหรือเปล่าเรียนจบหรือยัง คำถามถัดมาเมื่อเราบอกว่าเราเรียนไม่จบแต่เรามีพอร์ตคือเรียนไม่จบแล้วจะทำงานได้หรอ ยากมากกว่าจะได้สัมภาษณ์งานแต่ละที่เนี่ยผมส่งพอร์ตไปไม่ต่ำกว่าสิบบริษัทผิดกับเพื่อนๆเราที่จบมาหลังจากนั้นส่งสิบเรียกแปดในแปดได้หก อัตราการต่างเนี่ยต่างกันเยอะมากผมเลยรู้สึกว่า ลำบากมากกับการที่เรียนไม่จบในประเทศนี้และต้องหางานดีๆทำเหมือนคนอื่นให้ได้ครับ อย่าทะลึ่ง drop กลางคันเพราะคุณเก่งแค่ในห้องเหมือนผมผมเรียนรู้ว่าผมเก่งแค่ในกะลาพอเปิดกะลามาเสร็จเราจะเจอกะลาที่ใหญ่กว่าเดิมกว้างมากพอเราไปอยู่ในกะลาใหญ่กว่าเดิมบริษัทหนึ่งเราจะเจอบริษัทอีกกว้างขึ้นกะลาเราจะค่อยๆใหญ่ขึ้นตามประสบการณ์ตามความรู้ตามความสามารถฉะนั้นการเรียนจบผมบอกแบบนี้แล้วกันเหมือนคุณจะมีความสามารถขั้นพื้นฐานเท่ากับคนอื่นคุณจะไม่ได้มีจุดได้เปรียบนะแต่คุณไม่ได้มีจุดเสียเปรียบการไม่มีเนี่ยคือคุณเสียเปรียบชาวบ้านนะเหมือนแข่งวิ่งมาราธอนแข่งวิ่งมินิมาราธอนแล้วกันสั้นๆสิบกิโลเมตร ชาวบ้านเริ่มต้นที่จุดศูนย์คุณเริ่มต้นที่จุดลบลบสิบอะ คุณคิดว่าใครวิ่งเหนื่อยกันนะฉะนั้นบอกตามตรงจากประสบการณ์เรียนให้จบแล้วค่อยเริ่มต้นชีวิตไปพร้อมๆกันแต่ถ้าเป็นไปได้ระหว่างทาง เก็บประสบการณ์สร้างผลงานต่างๆให้โปรไฟล์คุณแหลมกว่าคนอื่นแล้วเมื่อนั้นน่ะบริษัทจะอยากคุยกับคุณมากกว่าคนอื่นที่จบเหมือนเหมือนกันครับช่วงนั้นนี่เป็นยุคที่ผมแบบเล่นเกมหาเงินกัน ยุคนั้นเนี่ยใครเล่น Ragnarok จะรู้ว่าเราสามารถขายเงิน M ในเกมได้ อ่ะวันนี้ก็คงเหมือนทรงๆแบบ เอ็น เอฟ ที คริปโตอะนะเอาเงินในเกมเงิน M ในเกมไปขายเป็นเงินบาทรับจ้างเปิดบอทก็จะพอมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆจาก Ragnarok เป็นเกมอะไรนะเป็นเกมโยกังก็มีแล้วก็กลับมาเป็น Ragnarok บูมอีกรอบมันก็จะมี cycle ของมันที่เราสามารถทำธุรกิจจากคนที่เล่นเกมได้ก็เลยเรียกเรียกว่าพอเรียนรู้วิธีการหาเงินในวันแรกๆได้บ้าง จริงๆช่วงนั้นผมก็ใช้ชีวิตอิเล็กเคขะมากเล่นเกมหาเงินได้เงินเดือนละโอ้ยวัยรุ่นที่ดูวัยรุ่นอายุแบบยี่สิบ ยี่สิบต้นๆนะคุณได้เงินเดือนละสี่ห้าหมื่นบางเดือนเป็นแสนเงี้ยคุณไปทำอะไรอ่ะเที่ยวผับหมดครับสมัยก่อนเที่ยวทุกวันยกเว้นเสาร์ยกเว้นศุกร์กับเสาร์เพราะคนเยอะเกินแล้วไม่ชอบไปผับเนี่ยรัชดาซอยสี่ อาร์ ซี เอ เนี่ย วี ไอ พี พูดตรงๆครับกาดไหว้มาอีกแล้วทิปตลอดแบงค์ร้อยตลอดใช้เราเรียนรู้วันนั้นเราคิดว่าไอการทำแบบนี้มันอยู่ยงคงกระพันความจริงแล้วไม่ใช่วันหนึ่งเกมมันก็เริ่มเสื่อมลงวันหนึ่งผู้พัฒนาบอทก็ไม่ได้พัฒนาต่อทำไงอ่ะก็จนค่อยๆเริ่มมานั่งคิดได้ว่าเราควรจะต้องทำงานหาเงินจริงจังมากกว่านี้กลายเป็นว่าไอ้ความลำบากเนี่ยเป็นตัวถีบให้เราต้องสู้ชีวิตถึงทุกวันนี้ อาทิตย์เดียวครับงานแรกเนี่ยตอนนั้นไปรับตำแหน่งเป็น Art Director นะตำแหน่งฟังดูเหมือนจะใหญ่โตงานแรกอยู่ดีก็ต้องมีลูกน้องให้เรามาคุมสองคนแล้วก็เออตายแล้วคุมตัวเองยังไม่ค่อยเป็นเลยต้องมาคุมลูกน้องอีกก็ต้องทำเป็นเก๊กๆเหมือนซะว่าคุมได้ กลายเป็นว่าวิธีการทำงานเนี่ยในบริษัทที่เป็นแบบเหมือนโฆษณาอย่างเงี้ยเนี่ยเลิกงานดึกเป็นปกติ ไม่มีเลิกงานตรงเวลาเพราะตอนนั้นก่อนจะทำงานเราคิดภาพว่าเข้าเก้าก็ต้องเลิกหกตามปกติสิเราคิดแบบนี้แต่พอเจอของจริงมันไม่ใช่หกโมงเหมือนเพิ่งจะเป็นเวลาเริ่มทำงานในรอบเย็นอีกรอบนึง เราก็ไม่ชินไม่คุ้นไม่ปรับตัวก็เลยเข้าไปได้อาทิตย์เดียวเนี่ยก็ถูกเชิญให้ออกเรียกว่าแบบนี้เลยดีกว่าเขาก็บอกว่าเราไม่ได้ fit in กับ culture เขา ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจว่าเราไม่ fit in ยังไงแล้วก็เข้าใจว่าเราก็ทำงานโดยรักษาสิทธิ์ของเรานี่เราก็มาตรงเวลาแล้วก็เลิกงานตรงเวลาในระหว่างวันเราคิดว่าเราก็ทำงานเต็มที่แล้วนี่แล้วยังไม่ถูกต้องอีกหรอ เราก็เลยก็เมื่อในเมื่อเขาเชิญให้ออกก็เลยต้องออกมาแล้วก็ไปหางานใหม่อีกรอบหนึ่งผมน่าจะทำมาไม่ต่ำกว่าสิบบริษัทผมเป็นคนเปลี่ยนเปลี่ยนงานบ่อยเปลี่ยนงานเร็วที่ไหน offer ดีกว่าพูดตามตรงพร้อมไปถ้าบริษัทที่ทักมาบริษัทใหญ่กว่าแต่เงินเท่าเดิมพร้อมไปเพราะว่าผม มันมันเป็นวิธีการคิดในแบบของผมนะผมเรียนรู้จากตัวเองว่าถ้าเราอยากจะเติบโตกว่านี้อยากจะไปได้ไกลกว่านี้อยากจะมีเอ่อ เรียกว่ามีเงินทองมากกว่านี้เนี่ยเราต้องพร้อมวิ่งเข้าสู่โอกาสฉะนั้นผมจึงเป็นคนที่ใช้คำว่าเมื่อก่อนเนี่ย โอกาสเข้ามาเนี่ยรับหมด มีบางคนเพื่อนร่วมงานเคยบอกผม ทำงานเยอะไปเนี่ย บริษัทก็ไม่ได้เพิ่มเงินให้หรอกก็คงจริงคือทำปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้เห็นผลปั๊บไงแต่ทำสะสมถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะโตแบบ S curve เหมือนหนังสือเรื่อง Atomic Habits เลยผมพูดหนังสือเล่มนี้ตลอด ถึงจุดหนึ่งบริษัทนี้ไม่จ่ายไม่เป็นไรเรามีพอร์ตมากพอเดี๋ยวจะมีอีกบริษัทพร้อมจ่ายให้กับเรา หลักการแค่นี้ครับเราเนื้อหอมพอเรา charming พอเราเก่งพอที่เขาอยากจะจ่ายเพิ่มขึ้นหรือเปล่าพอเราไปคุยกับอีกบริษัทหนึ่งเสร็จปุ๊บให้มากกว่าพอมาคุยกับบริษัทนี้จ่ายมากขึ้นอีก แค่นั้นเองใครจะบอกว่าผมเห็นแก่เงินเป็นคนที่แบบเงินซื้อได้เอาเราก็ยอมรับ ใช่เงินซื้อได้ถ้ามากพอคำถามคือแล้วคุณอะ value ลูกน้องคุณมากพอหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่ผมคิดใช้เวลาเราผมเป็นคนตั้งแต่เปิดบริษัทมาผมให้เงินเดือนเพิ่มให้ลูกน้องทุกปีปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ มีโบนัสทุกปีอย่างน้อยปีละหนึ่งเดือนเพราะผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เราให้ได้แล้วพอเราเป็นเจ้าของบริษัทเราเรียนรู้ว่าจริงๆเงินแค่นี้แล้วบริษัทผมโชคดีบริษัทผมไซส์เล็กด้วยนะ มันไม่ได้เยอะมากมายเราให้ไม่ได้หรอกแค่เรา อดกำไรน้อยลงนิดหน่อยแบ่งให้ทีมมากขึ้นเขาก็ happy แล้ว ตอนทำธุรกิจของตัวเองทำบริษัทของตัวเองเนี่ยต้องบอกว่าอยากทำเพราะรู้สึกว่าน่าจะทำได้ตอนนั้นอายุประมาณสามสิบกลางๆก็ยังไม่ได้เยอะมากก็ถือว่ายังไม่เยอะมากอยู่ในช่วงที่ยังรู้สึกว่าต่อให้ออกไปทำเองแล้วเจ๊งเนี่ยยังพอจะกลับมาหางานทำได้ไม่ยากนักแค่เราลดตัวเลขลงหน่อยออกจากบริษัทปุ๊บเดือนหนึ่งโควิดมาปั๊บกิจการทุกอย่างล็อกดาวน์หมด มันเลยเป็นจุดที่เราเนี่ยถอยหลังไม่ได้จุดเริ่มต้นก็แค่เรารู้สึกว่า มันน่าจะทำแบบนี้ได้สิน่าจะทำแค่นี้ก็ได้สิคิดภาพเอเจนซี่โฆษณาส่วนใหญ่เนี่ยพยายามจะบอกว่าตัวเองเป็น holistic ทำได้สามร้อยสิบองศาทำได้ทุกอย่างอะเหมือนร้านอาหารตามสั่งเดินเข้าไปอยากกินอะไรก็บอกป้าป้าทำได้หมด แต่อร่อยสุดหรือเปล่าไม่ใช่ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะทำแค่บางอย่างได้นี่เราน่าจะทำแค่ Data ได้ไหมเราน่าจะทำแค่เอา Data เพื่อมาทำ Research ให้ลูกค้าวาง strategy ที่ดีได้ไหมเรารู้สึกแค่นี้เราพอยนี้ไปคุยกับหัวหน้า หัวหน้ารู้สึกว่าไม่เชื่อทำแค่นี้อยู่ไม่ได้หรอกมันจะไปอยู่ได้ยังไงใครจะมายอมจ่ายเพื่อสิ่งสิ่งนี้เขาก็ไม่ผิดที่เขาไม่เชื่อเราก็ไม่ผิดที่เราดื้อรั้นเราเชื่อในแบบของเราสุดท้ายผมก็เลยบอกลาออกกับหัวหน้า นะครับเจ้าของบริษัทที่ก็ต้องใช้คำว่าชีวิตตอนนั้นเนี่ยสะดวกสบายมากเงินเดือนก็หลักแสน งานก็ไม่ต้องทำเองลูกน้องมีครบทีมเก่งเทรนมาหมดแล้วสัปดาห์หนึ่งผมเข้าออฟฟิศแค่ สองชั่วโมงต่อสัปดาห์หน้าที่ไม่ต้องทำอะไรครับหน้าที่คือมีเพื่อไปให้ลูกน้องเห็นหน้าหน้าที่ที่สองคือไปประชุมให้ลูกค้าเห็นหน้าแล้วสบายใจ ที่สนใจการตลาดเนี่ยเพราะมันต้องทำเป็นส่วนหนึ่งของเนื้องานเราเป็นเอเจนซี่เราเป็นครีเอทีฟเราเป็น strategist ฉะนั้นเราต้องเข้าใจการตลาดเพราะเราทำงานกับนักการตลาดโดยตรงอยู่แล้วถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้เราจะคุยกับลูกค้ารู้เรื่องได้ยังไงเราจะรู้ไงว่าลูกค้าต้องการอะไรมากกว่าแค่งาน communication มากกว่าแค่งานครีเอทีฟว้าวๆทั่วไปแต่อาจจะขายไม่ได้ก็ได้เลยเป็นจุดที่ต้องรู้และเข้าใจเรื่องการตลาดจุดที่สองที่เริ่มทำเพจเนี่ยมันมาจากการที่เราต้องแชร์ลูกน้องอยู่แล้วตอนนั้นเป็น Head Creative อยู่บริษัทหนึ่งต้องมีเคสไปเล่าให้น้องๆฟังทุกวันลูกน้องเจอลูกค้าสมมติเป็นบริษัทประกันเราก็ต้องไป research มาหลังบ้านแม้เราจะดูเป็นหัวหน้าที่ไม่ทำอะไรเลยตกดึกก็ต้องนั่งอ่านอ่านหาเคสเตรียมไว้เล่าให้น้องฟังเพื่อให้น้องเกิด inspire ไอเดียขึ้นมา เราจะไปเอาไอเดียเราไปครอบให้น้องเสร็จเราก็ไม่ชอบวิธีนี้เราก็ไม่ทำเราพยายามค่อยๆป้อนไอเดียให้น้องให้น้องคิดเองได้เลยเป็นที่มาต้องแชร์อยู่แล้วต้องเล่าอยู่แล้วน้องเลยบอกพี่ก็ลองทำเป็นเพจสิ นั่นคือจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งเราก็เริ่มคิดได้ว่าน้องก็เริ่มบอกเนี่ยเวลาเราอยู่เอเจนซี่เราไปจ้างเพจนู้นเพจนี้เนี่ยเราก็เสียเงินหลายหมื่นนะในการซื้อเขาถ้าเราทำเองเราก็ได้เงินค่าขนมตรงนั้นด้วยนะก็เลยเป็นจุดหนึ่งคิดง่ายๆแค่อ่ะเอาสิ่งที่ต้องรู้มาแชร์สอง มีโอกาสได้ค่าขนมด้วยสบายจะตายแล้วทำไมจะต้องไม่ทำ จริงๆผมอยากบอกว่าโชคดีด้วยตัวผมเนี่ยตอนออกมาทำบริษัทเนี่ยผมไม่ได้ตั้งเป้าจากเงินเป็นหลักก่อนคือเงินผมมีเป้าแค่พออยู่ได้โดยไม่ลำบากใช่พอเราขีดเป้าเส้นนี้เรารู้ว่าแต่ละเดือนเราใช้เงินให้ชีวิตไม่ลำบากเนี่ยไม่เยอะน้อยกว่าเงินเดือนที่ได้เมื่อก่อนเยอะพอเรามีเป้าตัวนี้เนี่ยการทำบริษัทเป็นเรื่องง่ายเราสามารถเลือกได้เฉพาะงานที่เราอยากทำผมเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ยอมรับว่าเรื่องมากในการทำงานลูกค้าที่เคยทำมาก่อนจะรู้เช่นงานถ้าลูกค้าเข้ามาผมจะบอกว่างานด่วนผมไม่รับ ชัดเจนผมมีระยะเวลาในการทำงานเท่านี้งาน Data Research ผมใช้เวลาการทำสองเดือน ลูกค้าบางรายบอกอยากได้ภายในหนึ่งเดือน ผมยอมตามตรงว่าผมไม่รับลองดูเจ้าอื่นก่อนก็ได้ ผมไม่รีบสองถ้าลูกค้าดูทรงคุยแล้วไม่เข้าใจวิธีการทำ Data Research ตั้งแต่แรกก็ไม่รับอีก เพราะสุดท้ายเราเคยเจอบทเรียนพวกนี้จากเวลาอยู่บริษัทอื่นมาว่าเราพยายามพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ให้เขาซื้อ ซื้อเสร็จเรา deliver ในสิ่งนั้นไม่ได้เนี่ยไม่มีใคร happy เงินก้อนนั้นไม่ได้มีความสุข ก็ไม่รับต่อ ก็โชคดีได้ลูกค้าที่เข้าใจแต่วันแรกในการเข้าใจว่าเงื่อนไขในการทำงานคืออะไร เราก็มีหน้าที่ในการทำในสิ่งนั้นให้มากกว่าที่ลูกค้าคาดหวังไว้ ผลคือทุกอย่าง happy ครับ ลูกค้า willing ที่จ่ายเงินให้เราลูกค้า willing จะทำงานต่อลูกค้า willing ที่จะบอกต่อคนอื่นๆ มันก็เลยสำหรับผมการทำบริษัทเนี่ยผมรู้สึกว่ารู้เงี้ยออกมาทำเองตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าออกมาทำเองนานแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีแบบนี้ก็ได้ มันเหมือนทุกอย่างมาอยู่ในจุดที่พอเหมาะ พอดีกลมกล่อมและมันก็ไปด้วยตัวมันเองได้นั่นแหละครับ ไอ้นี่เป็นคำถามที่ดีมาก ผมเคยมีคำถามนี้กับตัวเองเหมือนกัน ผมเคยมีเหล้าขวดหนึ่ง ผมเคยซื้อ Blue Label มาขวดหนึ่งเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ซื้อมาตอนนั้นเนี่ยผมยังเรียนอยู่ ผมบอกกับตัวเองว่าไอ้วันที่ออกจากการเรียนมาทำงานเนี่ยแหละ รู้สึกว่าถ้าวันใดประสบความสำเร็จจะเปิดเหล้าขวดนี้กิน เราก็เริ่มตั้งคำถาม เอ๊ะ ถึงจุดหนึ่งเรามีเงินเดือนหลักหลายหมื่น ขึ้นเป็นหัวหน้า อยู่บริษัทใหญ่ เงินเดือนหลักแสน ก็เริ่มตั้งคำถามออกมาทำบริษัทเองกำไรโอเค แค่ไหนคือประสบความสำเร็จ เริ่มมานั่งคิด มันต้องเท่าไหร่วะถึงจะประสบความสำเร็จ ถามตัวเอง ต้องมีเท่าไหร่ ล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน ต้องมีบ้านหลังแบบไหน ต้องขับรถยังไง อะไรคือประสบความสำเร็จ ก็เริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้ว จนได้คุยกับพี่คนนึง พี่อ๋องพาลิน ถามคำถามนี้กับพี่อ๋องเหมือนกัน แต่ผมพอมีคำตอบในใจประมาณนึง ไม่รู้ว่าใช่ไหม พี่อ๋องบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย คือคนที่สามารถใช้ชีวิตได้ดั่งใจหวังคำตอบพี่อ๋องเป็นคำตอบยืนยันผม ผมรู้สึกว่าชีวิตผมต้องการแค่หนึ่งตื่นเช้าได้กินกาแฟดีๆ มีเวลาอ่านหนังสือ ได้ทำงานกับลูกค้าที่น่ารัก ได้มีทีมที่เข้าใจกัน ไม่มีหนี้สิน ไปเที่ยวต่างประเทศได้บ้าง จ่ายโบนัสลูกน้องได้บ้าง แค่นี้พอแล้ว ก็พบว่าเราสามารถ achieve สิ่งนี้ได้ตั้งแต่ปีแรกที่มาทำบริษัท ก็เลยพบว่าเฮ้ย งั้นก็ประสบความสำเร็จแล้วนี่หว่า ฉะนั้นถ้าเราแค่ไม่ขยับเป้าไปมากกว่านี้ ถ้าเราหยุดเป้าไว้แค่นี้เราสำเร็จแล้ว ถ้าเราขยับเป้าไปเป็นร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน ความสำเร็จเราอาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้น แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ แค่ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายในชีวิตเราในแต่ละช่วงเนี่ยคืออะไร ผมว่ามาจากความโชคดีครับ แต่โชคของผมเนี่ยไม่ใช่โชคดีแบบอยู่เฉยๆแล้วบุญหล่นทับ อยู่เฉยๆแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง จริงๆในเรื่องโชคดีเนี่ยผมได้แนวคิดมาจากเคยฟังสัมภาษณ์ของพี่หม่ำรายการหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าถ้าอยากโชคดีเนี่ยอย่านั่งรอโชค แต่จงทำให้โชคอยากเดินเข้ามาหาก่อน ผมมานั่งคิดอีก ก็เหมือนกับการซื้อหวยอ่ะ อยากถูกรางวัลที่หนึ่งก็ซื้อหวยถูกไหมอยู่ดีๆอยากถูกรางวัลที่หนึ่งปากพูดทุกวันแต่ไม่เคยซื้อหวย กะร้อยหวยมันปลิวเข้ามาหามือแล้วมันบังเอิญเป็นหวยรางวัลที่หนึ่งอีกเหรอ ชีวิตแม่งจะดีอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ อยากถูกหวยก็ไปซื้อหวยเยอะๆ อยากประสบความสำเร็จก็ทำเยอะๆ ทำให้รู้ว่าอะไรที่ทำแล้วสำเร็จอะไรที่ไม่ควรทำ พอยคือแค่นั้นเอง ถ้าอยากทำธุรกิจคำแนะนำแรกครับทำเลยอย่าคิดเยอะ คือคิดประมาณนึงอะคิดว่าประมาณประมาณนี้แล้วลงมือทำทำเสร็จเราจะเริ่มเรียนรู้ว่าไอ้สิ่งนั้นเนี่ยควรทำต่อหรือพอแค่นี้ก่อน จริงๆเรื่องนี้มันไม่มีคำตอบตายตัวนะ ผมเปรียบเทียบแบบนี้แล้วกัน ถ้าเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นก็เหมือนกับความรักอะจีบไปสักพักกันเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่น่าจะไปต่อ เขาไม่น่าจะชอบเรา หยุดแล้วหาเป้าหมายใหม่ ฉะนั้นการทำธุรกิจเนี่ยหลายครั้งนะ Data เป็นส่วนหนึ่ง Research เป็นส่วนหนึ่ง แต่การ make decision สุดท้ายมันคือ gut feeling เรารู้สึกมวนท้องหรือเปล่าที่ทำสิ่งนี้ ถ้าเกิดมวนท้องกระอักกระอ่วนเนี่ย ผมรู้สึกว่าสำหรับผม ผมใช้เป็นเกณฑ์ในการไม่ทำ เพราะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่ชอบ แต่ถ้าเกิดเราทำรู้สึกว่ามันสนุก มันไปได้อีก มันเห็นโอกาส นั่นน่ะคือสิ่งที่ควรจะต้องเดินหน้าไปต่อแม้วันนั้นจะยังยากลำบากมาก อย่าหลอกความรู้สึกตัวเอง เพราะความรู้สึกมันเหมือนประสบการณ์ทั้งหมดที่กลั่นสรุปมาแล้วอ่ะ มันเป็น gut feeling อย่างหนึ่ง ต้องลองเจ๊ง เจ๊งในส่วนที่เจ๊งแล้วไม่ตาย เวลาผมจะเริ่มทำอะไรใหม่วันนี้อย่างแรกคือเจ๊งได้ไหม ถ้าเจ๊งได้ทำถือว่าเป็นค่าในการเรียนรู้ แต่ถ้าเจ๊งเรื่องนี้แล้วตายเนี่ยอย่าทำ เพราะนั่นคือการพนันครับ ไม่ใช่การทำธุรกิจ ตั้งแต่ทำงานมากคนอื่น อ่านมากกว่าคนอื่น เจอเรื่องแย่ๆมากกว่าคนอื่น ทำงานยากๆมากกว่าคนอื่น เฟลมากกว่าคนอื่น ทั้งหมดคือสิ่งที่ก่อตัวให้เป็นโชคในวันนี้ ทำไมลูกค้าหลายคนถึงเลือกยกหูขึ้นมาโทรหาเรา ทำไมลูกค้าเลือกจะทำงานตาม condition ของเรา ทั้งที่เรื่องเยอะคนอื่น เพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากทำงานกับเรา นี่คือโชคที่ผมค่อยๆสร้างสะสมขึ้นมาตั้งแต่วันที่ยังไม่ได้มีโชคดีแบบวันนี้ครับ